เสี่ยบอย เปิดทางคันแรก จะรอดไหมเนี่ย ไหวไหม ไหวไหม เฮ้ย <laughs>
พลัง195จะเอาอะไรไปสู้กับ240ได้ไง
แค่นี้จิ๊บจิ๊บ โอ้มีแต่ดินขี้ตมเลยครับ
มันจะลื่นไหมวะ
ดินเหนียว <coughs> เลย โอ้ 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 โอ้สุดจัดเลยครับ KOMATSU PC 200รุ่นน่าจะรุ่น8นะครับเลยหรือเปล่า รุ่น10หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เรามาดูคันต่อไปกัน พี่ฮิงนะครับ มาแล้วครับคันต่อไปครับ สมอ พี่ฮิงนะครับ อันนี้พี่ฮิงครับ รถลุงมิ่ม ปกติพี่แซกจะขับครับพี่แซกผมซื้อคันนี้จะขับ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ช่วงนี้ไม่รู้ทำไมถึงไม่ได้ขับนะครับ โอ้ อู่ช่องดอน คันนี้ยาวนะครับ4 เมตรคันนี้ โอ้ รอดไหมน่าจะ210นะครับคันนี้ สติ๊กเกอร์เต็มเลย มิ่มล้อเหล็ก โอ้ ผมว่าน่าจะสบายๆนะครับ รถเครื่องใหญ่ ใส่ประมาณ5บุ้งกีครับก็เต็มแล้ว4-5 บุ้งกี โอ้ ดูดินว่ะ ดินสมองครับ โอ้ดินแบบนี้ เหมือนจะติดกระบะครับแต่ก็ไม่ติดครับมันไหลลงเอง วันนี้ลองเอาซัมซุงถ่ายบ้างครับ หลังจากไม่ได้ถ่ายมานานแล้วนะครับ ถ่ายแต่ iPhone ลองซัมซุงมัน stop ได้ไง iPhone มัน stop ไม่ได้ครับ โอ้โหไหวไหม โอ้ โอ้ สบายสบายครับ 225หรือเปล่า หรือว่า210ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สบายสบายเลย โอ้พี่ธงมาแล้ว มาแล้วครับทอธงฮานามิ สมบัติย่า เครื่องน่าจะ JO8C เหมือนกันนะครับสองคันนี้ โอ้เหล็กบางฝุ่นหัก <coughs> อากาศเย็นมาก วันนี้ เหมือนฝนจะตกเลย ทางทำใหม่แล้ว รถไถมาทำครับนี่ M9000 ครับ 95 มาแล้วครับพี่ธง เชยังไม่ตาย <laughs> ไง โอ้ มาดูรถพี่ธงขึ้นกัน สามมุงกี่ละ สามหรือสี่ น่าจะสามนะ สาม สี่ โอ้ เอา โอ้ สบายสบายครับ <coughs> อันนี้ต้องทำปั๊มใหม่ มันกระพือ ปบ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  โอ้ ดูครับ คนขับแมคโครไปซื้อบุหรี่นะครับ ผมขอลองขับใส่รถหนึ่งเที่ยว สุดจัดเลยยังนิ่มอ่ะ รถใหม่เลยครับ มีกล้องท้ายด้วย โอ้ เจ๋มเลยอ่ะ <coughs> เอ้ยเย็นฉ่ำเลย <coughs> บ้านกวดฝนตกแล้วนะครับ ไม่รู้เราจะกลับบ้านได้หรือเปล่าเนี่ย เตร <laughs> นี่อะไรเนี่ย F F แต่ที่ผมขับเมื่อกี้นะ แบบมันไม่กึกกึกกักกักเลยอ่ะ มันไปแบบ ยังไงอ่ะ มันไม่เหมือนอันนี้มันน่าจะเป็นแบบรถใหม่หรือเปล่า มันแบบมันขับสบายกว่า มันแบบ เหมือนเราขับพวกวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้มันจะแบบมันแบบกึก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 กักแต่นี่มันแบบ smooth smooth เลยอ่ะดูอ่ะ เราแตะ control แบบดูอ่ะดูอ่ะนี่ดูนะ control มันแบบเบาแล้วมันแบบมันไม่ไปเกินมืออ่ะมันไม่เร็วเกินอ่ะมันไม่เร็วจัดอ่ะแล้วแบบ มันขับง่ายครับขับได้เลย ขับเมื่อกี้ก็ใส่สี่บุ้งกีเต็มแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ามันแบบมันคล่องตัวมากเลยนะแบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะแบบมันคล่องตัวจัดอ่ะ แบบมันยังไงล่ะ มันแบบ มันคล่องตัวแบบ เราแบบมันไม่มันตามมือมากๆเลย มันแม่เนี่ย ดูดิ รถมันใหม่ไง ก็ แอร์เย็นครับ นี่ภายในก็สวย <coughs> ขอไปซื้อบุหรี่ น่าจะได้ขับประมาณเที่ยวสองเที่ยวนั่นแหละ ขับรอครับเขาบอกว่าโอ้ ขับ คนขับรถไถเองก็ไม่ขับเองบอกว่าโอ้ให้เซนนขับเลยผมไม่ขับหรอกหนู <laughs> ผมก็เลยต้องขับ ผมโอ้ไม่ขับหรอกไม่อยากขับแกก็เออขับให้หน่อยสักเที่ยวสองเที่ยว ไปซื้อบุหรี่ก่อน ผมก็เลยต้องขับครับโอ้โห ขับนิ่มดู จกนี่เป็นบานเดียวเหมือนพวกโกเบเลยนะครับ เมื่อกี้วางดินแรงไปหน่อยครับ <coughs> ไม่ชินมือ นี่น่าจะเป็นปุ่มแบบ ปุ่มยกของหรือเปล่าหรือว่าปุ่มเปลี่ยนโหมด ไม่รู้เหมือนกันนะ ตัวนี้เปิดกระจกได้ครับแต่ไม่ใช่กระจกไฟฟ้าเป็นกระจก เปิดเงี้ยวครับ สุดจัด นี่ก็ปลด จุบ นี่ มาแล้วโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายแล้วกันนะครับตักดินก่อนนะครับเที่ยวหนึ่ง